นักวิชาการชี้แจงส่วนผสมของทองแดงที่อยู่ในแผ่นกรองอากาศนั้นสามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ติดตามในสถานการณ์ข่าวรอบวัน รองศาสตราจารย์ดรวีรชัย พุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ระบุมีรายงานทางวิทยาศาสตร์ว่าแผ่นกรองอากาศที่มีส่วนผสมของทองแดงสามารถฆ่าเชื้อได้เพราะเมื่อทองแดงสัมผัสกับเยื่อหุ้มเซลล์ตัวอิออนทองแดงจะเริ่มทำปฏิกิริยาทำลายเชื้อและหากทองแดงมีความบริสุทธิ์หรือเข้มข้นสูงจะทำให้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสได้เร็วขึ้นถือเป็นนวัตกรรมใหม่เชิงรุกที่น่าสนใจ
ก็เป็นรายงานชัดเจนว่าตัว ทองแดงเนี่ยนะครับมีความสามารถในการ induce เหนี่ยวนำอิเล็กตรอนเพื่อที่จะไป ทลายผนังเซลล์ของแบคทีเรียได้นะครับ ก็เมื่อทำให้แบคทีเรียมันพิการเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานช้าลงแล้วก็ตายในที่สุด